สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ ซึ่งในบทนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ข้อ ซึ่งครูจะแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าถ้าทั้งหมดนะคะ วงเล็บรากที่สองของ แปด ส่วน ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสี่ เท่ากับ สิบหก ส่วน แปดสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x และ y เท่ากับ สาม x แล้ว y เท่ากับเท่าใดนะคะ ทีนี้ในข้อนี้ก่อนที่เราจะไปหา y ได้ เพราะว่า y บอกว่า y เท่ากับ สาม x แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่า x ของเราเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราพบว่า x ของเราเนี่ยมันอยู่ในสมการทั้งหมดตรงนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาค่าของ x ก่อน ซึ่งในลักษณะการหาค่าคำตอบของเรื่องเลขยกกำลังที่อยู่ในรูปเศษส่วนในลักษณะนี้นะคะ วิธีในการทำก็คือถ้าสมมุติว่าฐานมันเท่ากัน เช่น a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n ถ้าฐานด้านล่างมันเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าตัวด้านบนนั่นคือเลขชี้กำลังต้องมีค่าเท่ากันด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะปรับฐานทั้งสองฝั่งตรงนี้ให้มันมีค่าเท่ากันก่อนนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็มาพิจารณาดูก่อนว่าตัวเศษและตัวส่วนของเราเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันยังไง ซึ่งเราสังเกตดูว่ามันจะสามารถปรับฐานให้มันเป็นเลขเดียวกันได้หรือไม่ เรามาสังเกตตัวเศษนะคะ ของฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือคือเลขแปด ฝั่งขวามือคือเลขสิบหก สิบหกกับแปดเนี่ยเป็นเลขคู่ทั้งคู่ ถ้าเป็นเลขคู่ทั้งคู่ดังนั้นเวลาวิธีที่เราจะปรับฐานให้มันเท่ากัน โดยส่วนมากจะนิยมปรับให้เป็นฐานที่มีต่ำกว่านั่นเองนะคะ จะปรับ สิบหก มาเป็น แปด เลยก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าทำเป็นเลขยกกำลัง แปด ยกกำลังสองก็เป็น หกสิบสี่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นเลขสี่ ถ้าเป็นเลขสี่ เป็นเลขที่ต่ำกว่าทำได้ไหม สี่ ยกกำลังสองเป็น สิบหก แต่ สี่ ยกกำลังเท่าไหร่ได้ แปด ก็ไม่มีนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นเลขคู่เราจะนิยมทำฐานให้เป็นเลขสองเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเราก็มาดูว่าเลขแปดของเราเนี่ยมันคือเลขสองคูณกันกี่ครั้ง ซึ่ง แปด ก็คือ สอง คูณกัน สาม ครั้งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่ากลายเป็น สอง ยกกำลังสาม อ่า ส่วนด้วยทุกอย่างเราจะใส่สัญลักษณ์ไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเลขแต่ละตัว สิบหก นะคะ แล้ว สิบหก ล่ะ สิบหก ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ครั้งนั่นเองนะคะ เป็น สอง ยกกำลังสี่ ส่วนด้วยปุ๊บ ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน x ทีนี้ต่อไปฐานถัดมาที่เราจะพูดถึงนั่นคือ ยี่สิบเจ็ด กับ แปดสิบเอ็ด เป็นเลขคี่ ถ้า ยี่สิบเจ็ด นึกถึงเลขอะไรคูณกัน เลข ยี่สิบเจ็ด คือเลขอะไรคูณกัน ถ้าเรานึกถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ส่วน เก้า ก็คือ สาม คูณ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่า ยี่สิบเจ็ด มันก็คือ สาม คูณกัน สาม ครั้ง กลายเป็น สาม ยกกำลังสาม ส่วน แปดสิบเอ็ด สังเกตนะคะ ข้างบนเหมือนกันแล้ว คือ สอง เหมือนกัน ข้างล่างเป็น สาม นั้นฝั่งนี้ก็ต้องเป็น สาม ด้วย ดังนั้นเดาได้ไม่ยากว่า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด มันก็คือ เก้า คูณ เก้า แต่ เก้า มันคือ สาม ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น สาม ยกกำลังสี่ นั่นเอง ซึ่งเราพบว่าทั้งหมดนี้มันฐานเหมือนกันแล้ว ต่อไปเราจะมาจัดรูปนะคะ ให้มันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากที่สุดนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ สังเกตนะคะ สองส่วนสาม เหมือนกัน ยกกำลังสามเหมือนกัน เราสามารถดึงเลขชี้กำลังออกไปด้านนอกได้ ก็จะได้เป็น สองส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังสาม ทีนี้เครื่องหมาย square root เครื่องหมาย square root นี้นะคะ ความหมายของมันก็คือยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเครื่องหมาย square root ให้เป็นเลขชี้กำลังเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จะได้ว่ามันก็จะกลายเป็นทั้งหมด ยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง ด้วย และอย่าลืมว่าด้านนอกมันมีเลขอะไรด้วยคะ ด้านนอกมันมีเลขสี่ ก็คือคูณด้วย สี่ อีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม เราก็ดึงเลขชี้กำลังออกไปข้างนอกเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดยกกำลังสี่ แล้วออกมาเจอกับ หนึ่งส่วน x อ่ะ ตอนนี้เราพบแล้วว่าเลขฐานมันเหมือนกัน กลายเป็น สองส่วนสาม เหมือนกัน เหมือนเราพูดไว้ตอนต้นก็คือถ้าข้างล่างเหมือนกัน ข้างบนก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าไอ้ตัวด้านบนเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากันด้วย ซึ่งก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะคิดเฉพาะสองตัวนี้นั่นเองนะคะ อ่า ถัดมาก็จะได้เป็น ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า สาม คูณ หนึ่งส่วนสอง คูณ สี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ คูณ หนึ่งส่วน x อันไหนตัดกันได้ตัดกันเลยค่ะ สองฝั่งเท่ากันตัวเลขเหมือนกันสามารถตัดทอนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น อยู่ในรูปของการคูณเหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถหารกันได้ก็คือหารด้วยสี่ทั้งสองข้าง ดังนั้นมันก็จะเหลือเท่าไหร่คะ สามคูณหนึ่งก็เป็นสาม สามส่วนสองเท่ากับ หนึ่งส่วน x แต่เราต้องการ x อย่างเดียว จาก หนึ่งส่วน x เราต้องการให้เป็น x ส่วนหนึ่ง ก็แค่ตีลังกามันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สองส่วนสาม มีค่าเท่ากับ x นั่นเอง แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้บอกว่าให้เราหา y ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ สาม x แต่ปรากฏว่า x ของเรามันมีค่าเป็นอะไรแล้ว เป็น สองส่วนสาม เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น สาม คูณกับ สองส่วนสาม ปั๊บ สาม หาร สาม ได้ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบว่า y ของเรามีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ เป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ถ้าสองยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับรากที่สองของสองส่วนแปดแล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวเลือกอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าตัวเลือกนะคะ เพราะว่าข้อสอบเดี๋ยวนี้เนาะมีห้าตัวเลือกนะคะ เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ เราจะตอบว่าอะไรดี วิธีการในการทำก็จะคล้ายๆลักษณะ ลักษณะก็เหมือนข้อหนึ่งนะคะ นั่นคือถ้าเราสังเกตดูถ้าว่ามันเป็นโจทย์เลขชี้กำลังที่มันติดตัวแปร วิธีการที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือเราต้องทำฐานให้มันเป็นเลขเดียวกันก่อน เมื่อเป็นเลขเดียวกันได้เมื่อไหร่ เราก็ค่อยมาดูว่าเลขชี้กำลังของเรานะ เป็นอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาสังเกตดูในโจทย์ข้อนี้ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้ก็คือ ตรงนี้คือตัวโจทย์ของมัน ที่เราจะต้องแก้สมการหาว่า x ของเราเป็นอะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสังเกตว่าหลักๆเลยเป็นเลขสองใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นเราก็มาพิจารณาดูว่าแปดมันคืออะไร แปดมันก็คือสองคูณสองคูณสอง เวลาเราหาก็คือถ้าแปดคืออะไรห้ามตอบว่าสี่คูณสองนะ ในเรื่องนี้แปดเราต้องตอบว่ามันคือสองยกกำลังสามนะคะทีนี้เราก็จะมาแปลงร่างทั้งหมดนี้เพื่อที่จะหาว่า x ของเรามีค่าเท่ากับอะไรนั่นเองค่ะ ตัวแรกเลยสองยกกำลัง x ลบหนึ่งไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าฝั่งซ้ายมือจัดรูปไว้เรียบร้อยแล้ววิธีการจัดรูปคือจัดรูปเฉพาะขวามือ รากที่สองของสอง รากที่สองคือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นมันจะไม่ใช่ยกกำลังหนึ่ง มันจะยกกำลังแค่ครึ่งเดียว ซึ่งครึ่งเดียวก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสองรากที่สองของสองก็คือสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยแปด แต่แปดเราทำไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม มันคือสองยกกำลังสาม ทีนี้เรามาสังเกตดู อันนี้เราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ตอนมสองนะคะ เรื่องเลขยกกำลังนั่นคือ ถ้าฐานเหมือนกันหารกันอยู่ แล้วตัวหารเนี่ยไม่ใช่ศูนย์ เราต้องทำยังไง ฐานเหมือนกันหารกัน อ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้นะคะ a ยกกำลัง m ส่วน a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเอง นั่นก็คือถ้าฐานเหมือนกันหารกันเราจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูก็จะเอาสามเนี่ยจึ๊บขึ้นไปลบกันกับหนึ่งส่วนสองเพื่อที่จะหาคำตอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นบรรทัดถัดมาเราก็จะได้ว่าเป็นสองยกกำลัง x ลบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสองลบกับสามนั่นเองนะคะ สังเกตว่าเห็นอะไร ฐานมันเหมือนกันแล้วใช่ไหม ถ้าฐานมันเหมือนกัน เหมือนข้อเมื่อสักครู่นี้ ฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังก็ต้องเหมือนกันด้วย ก็คือเท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากบรรทัดตรงนี้เราก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งของเราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ขออภัยนะ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบสาม แต่เราต้องการ x อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบสาม จากลบหนึ่งนะคะ เราก็บวกหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้างเพื่อที่จะกำจัดลบหนึ่งเข้าไป หรือที่เราเคยได้ยินเนาะก็คือย้ายข้างจากลบมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาจัดการตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นปัญหาสำคัญของเด็กๆนั่นคือการบวกลบเศษส่วนซึ่งจะค่อนข้างดูยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันคิดนะคะว่าบวกลบเศษส่วนได้ยังไงอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวทดนะคะ ทดอะไรทดก็คือหนึ่งส่วนสอง ลบสามบวกหนึ่งเราสังเกตว่ามันเป็นเศษส่วนแล้วก็จำนวนเต็มบวกกันเนาะทีนี้ถ้าเราจะทำให้มันบวกลบกันง่ายๆนะคะก็ จะทำให้เป็นทศนิยมหรือทำให้เป็นเศษส่วนเท่ากันก็ได้แต่เรามาสังเกตในตัวเลือกก่อนตัวเลือกเป็นอะไรหมดเลยตัวเลือกเป็นเศษส่วนหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนเหมือนกันเราสังเกตดูสามมีส่วนนะแต่มันคือส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเหมือนกันทุกตัวส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่ได้บอกว่าส่วนอะไรหมายถึงส่วนหนึ่งทั้งหมดนั่นเองนะคะทีนี้เราต้องการปรับให้เป็นส่วนเท่ากันนั่นก็คือต้องให้เป็นสองเพราะฉะนั้นเราจะคูณสองเข้าไปทั้งหมดเลยแล้วคูณตรงไหนบ้างเวลาคูณสองนะคะให้เราคูณทั้งเศษทั้งส่วน ดังนั้นทุกตัวก็จะต้องถูกคูณด้วยสองทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจากบรรทัดตรงนี้เราก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสองลบกับสามคูณสองก็ได้หก ส่วนสองแล้วก็บวกกับสองส่วนสองแบบนี้ส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถบวกลบเศษได้ หนึ่งลบหกบวกสองได้อะไร หนึ่งลบหกบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เป็น ลบสามส่วนสองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ลบ x ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบสามบวกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบ สามส่วนสองเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับในข้อนี้ซึ่งถามว่ามีตัวเลือกไหมอ่ามีนะคะ ตอบอยู่ในตัวเลือกข้อที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะนิพจน์นะคะรากที่สองของยี่สิบห้าคูณกับรากที่สองของหกร้อยยี่สิบห้า x ยกกำลังหก y ยกกำลังสี่เท่ากับเท่าใดนะคะซึ่งเราสังเกตดูว่าโหมีแบบสัญลักษณ์ตัวเลขเยอะมากซึ่งในเอกสารของพวกเราเนาะก็จะมองเห็นชัดเจนนะเผื่อแบบครูเขียนเบี้ยวเขียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ดูไปด้วยนะคะซึ่งในที่นี้เราก็วิธีการในการทำในข้อนี้ก็คือการถอด ถอด square root นั่นเองนะคะถอดง่ายๆไม่ยากนะเราก็ดูว่าอะไรยกกำลังสองได้แค่นั้นเองแต่มันมีเงื่อนไขสำคัญคือมันมีตัวแปร x กับตัวแปร y เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งตอนนี้เรารู้ไหมว่า x กับ y เป็นค่าบวกหรือค่าลบซึ่งเราไม่รู้เลยนะคะทีนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะเราในข้อนี้เราจะทำอย่างไรกันแน่อะทีนี้เรามาดูนะคะตัวแรกที่ครูจะนำมาคิดนั่นคือครูจะคิดเฉพาะตัวที่อยู่ใน เครื่องหมาย square root ก็คือตัวเล็กก่อน รากที่สองของหกร้อยยี่สิบห้าคืออะไร เรามาดูตัวนี้นะคะรากที่สองของหกร้อยยี่สิบห้าคืออะไรอะไรคูณกันสองครั้งได้หกร้อยยี่สิบห้าอันนี้เคยท่องอยู่เหมือนเหมือนคร่าวๆคุณครูเคยให้ท่องนะตอนอยู่ม.ต้นนะคะก็คือยี่สิบห้านั่นเองหกร้อยยี่สิบห้า เกิดจากยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นรากที่สองของหกร้อยยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้าตัวเดียวนั่นเองดังนั้นบรรทัดนี้ถัดลงมาเราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้านะคะคูณกับถอดของหกร้อยยี่สิบห้าออกมาก็คือยี่สิบห้าต่อไปตัวถัดมาที่เราจะต้องถอดรูทนะคะนั่นคือ x ยกกำลังหก กับ y ยกกำลังสี่ x ยกกำลังหก x ยกกำลังหกก็คืออะไรคูณกันสองครั้งได้ x ยกกำลังหกทีนี้เราอย่าลืมว่าการคูณกันของเลขยกกำลังนะคะก็คือฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรบวกกันได้หกอะไรบวกกันได้หกนั่นก็คือเราก็จะได้ว่า x ยกกำลังหกก็จะมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามบวกสาม ซึ่ง x ยกกำลังสามบวกสามเนี่ยก็คือ x ยกกำลังสามคูณกับ x ยกกำลังสามนั่นเอง y ก็เช่นเดียวกัน y ยกกำลังสี่ก็คือ y ยกกำลังสองบวกสองซึ่งก็มีค่าเท่ากับ y ยกกำลังสองคูณ y ยกกำลังสองเวลาถอดออกมาเราใช้แค่กี่ตัวคะเวลาถอดออกมาเราใช้เพียงแค่ตัวเดียวนะคะแต่มีเงื่อนไขสำคัญที่พิเศษมากๆเลยสำหรับข้อนี้ที่แบบเด็กๆจะทำผิดตลอดเลยนั่นก็คือ ตัวนี้ มันยกกำลังเลขคู่ใช่ไหมคะถ้ายกกำลังเลขคู่จำไว้เสมอเลยยกกำลังคู่ ยกกำลังคู่นะคะ จะได้ค่าบวกเสมอ ดังนั้นมีสัญลักษณ์ไหนหรือว่าตัวแทนสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่าที่แบบมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นค่าบวก การที่เราจะรู้ทันทีเลยว่าอันนี้คือค่าบวกก็คือเครื่องหมาย absolute หรือว่าเครื่องหมายค่าสมบูรณ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูต้องการรากที่สองของ x ยกกำลังหกนะคะมันก็คือตัวนี้นั่นก็คือ x ยกกำลังสามแต่ว่าต้องใส่อะไรมันด้วยต้องใส่เครื่องหมาย absolute นั่นเองนะคะเอาถัดมาก็จะเป็น absolute x ยกกำลังสาม ถัดมา y ก็เช่นเดียวกัน y ยกกำลังสี่ยกกำลังสี่เป็นเลขคู่เลขคู่ก็ต้องเป็นบวกถ้ามั่นใจว่าให้เป็นบวกก็ต้องใส่เครื่องหมาย absolute เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้า y ยกกำลังสี่ถอดรูทก็จะได้เป็นแค่ y ยกกำลังสองแต่ว่าอย่าลืมใส่อะไรด้วยใส่เครื่องหมาย absolute ให้มันด้วยนั่นเองนะคะอาจจะเขียนเบียดๆกันนิดนึงนะคะต่อมานะคะบรรทัดถัดมาที่เราจะมาหาอีกนั่นคือก็ต้องมาถอดเครื่องหมาย square root ตัวสุดท้าย ที่มันยังเหลืออยู่นั่นเองนะคะซึ่งเราพบว่าตัวแรกอ่านี่แหละยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้ารากที่สองก็คือหาตัวเลขที่มันคูณกันสองครั้งอันนี้ชัดเจนแล้วว่ายี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าถ้าถอดเครื่องหมาย square root ก็คือยี่สิบห้าตัวเดียวอันนี้ต้องมีการอธิบายนิดนึงเนาะต่อไปนะคะอันนี้ยังติดเครื่องหมาย square root เพราะว่าต้องการให้เป็นยกกำลัง เลขคู่เนาะเพราะว่าต้องติดว่าให้มันเป็นบวกอยู่แล้ว x ยกกำลังสามมีอะไรคูณกันสองครั้ง มีอะไร บวกกันแล้วได้สามบ้างซึ่งเราพบว่าตัวเลขที่ได้สามก็คือสองบวกหนึ่ง แต่สองเนี่ยมันถอดได้ใช่ไหมสองมันถอดได้แต่หนึ่งมันถอดไม่ได้ x ยกกำลังสามก็คือมี x อยู่สามตัวเวลาถอดรูทเราต้องหาสองตัวใช่ไหมคะดังนั้นเราสามารถดึง x ออกมาได้ด้านนอกนั่นคือได้หนึ่งตัวแต่ว่าต้องติดไว้อีกหนึ่งตัวใช่ไหมเราก็ต้องติดไว้คือต้องใส่เครื่องหมาย square root ไปก่อน ต่อไปมาดูตัว y y ยกกำลังสองยกกำลังสองอยู่แล้ว ยกยกกำลังสองอยู่แล้ว แล้วก็รากที่สองอยู่แล้วก็คือได้เลยนะคะ คือได้ y มาหนึ่งตัว แล้วก็ไม่มีตัวเหลือเศษก็เป็น y แต่อย่าลืมว่าเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่า x กับ y ของเราต้องเป็นอะไรเสมอคะ ต้องเป็นบวกเสมอ ดังนั้นเราต้องใส่เครื่องหมาย absolute ให้มันทุกตัวที่มีอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ นิพจน์ที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ absolute x คูณ y คูณกับรากที่สองของ absolute x ซึ่งพบว่าอยู่ในตัวเลือกข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ a เท่ากับหนึ่งบวก square root ห้า แล้วโจทย์ถามว่านะคะ ตรงนี้นะคะ a ยกกำลังห้าส่วนสามลบ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามทั้งหมดหารด้วย a ยกกำลังสองส่วนสามบวกกับ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าใด หลายๆคนเห็นข้อนี้ก็จะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแบบตัว a เยอะ เราจะทำยังไง เอ้าอย่างน้อย a ก็ให้มานะว่า a คือหนึ่งบวก square root ห้า แต่ถ้าเราแทนค่าแล้วก็คิดเลขมันจะค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่าเราสังเกตว่าเลขชี้กำลังมันเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้เศษส่วนง่าย เพราะว่าเศษส่วนส่วนด้วยอะไรทั้งหมดเลย ส่วนด้วยสามทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ เทคนิคในการทำนั่นก็คือเราจะดึงตัวร่วมแล้วตัดทอนให้เหลือตัว a น้อยที่สุดแล้วเพื่อที่จะได้แทนค่าหนึ่งบวก square root ห้าเข้าไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงจุดนี้กันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ a ยกกำลังห้าส่วนสามลบกับ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามส่วนด้วย a ยกกำลังสองส่วนสามบวกกับ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามถ้าเราสังเกตดูเราสังเกตว่ามันจะเป็น a ทุกพจน์เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราวิธีการของเราคือเราจะดึงตัวร่วมออกมา การดึงตัวร่วมก็คือเราต้องดึงตัวร่วมที่มันมีเลขชี้กำลังที่น้อยที่สุด ซึ่งณตอนนี้เลขชี้กำลังที่น้อยที่สุดที่เราเห็นนั่นก็คือยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามดังนั้นเราจะดึง a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามออกมาทั้งหมดเลย ถ้าพจน์หลังถ้าดึงออกไปหมดเลย มันก็จะเหลือเพียงแค่เลขหนึ่งแค่เลขเดียวนะคะ การที่เลขเลขยกกำลังนะคะ เหลือหนึ่งความหมายของมันก็คือ a ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าดึงออกมาแล้ว ตรงนี้จะกลายเป็น a ยกกำลังศูนย์แล้วการที่มันจะกลายเป็นเลขศูนย์ได้ มันต้องบวกเข้าหรือลบออกจากอะไร ลบหนึ่งส่วนสามบวกลบอะไรได้ศูนย์นั่นก็คือต้องบวกหนึ่งส่วนสามเข้าไป ทีนี้การบวกหนึ่งส่วนสามเข้าไป เราต้องบวกเข้าไปให้ครบทุกพจน์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าเราจะดึงตัวร่วมมายังไง ทีนี้ครูจะดึงเลยนะคะ ในบรรทัดแรกครูจะดึง a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามออกมาด้านนอก ด้านในก็จะกลายเป็น a ทุกตัวต้องยกกำลังบวกหนึ่งส่วนสามเข้าไปอีก มันก็จะได้เป็น a ยกกำลังห้าส่วนสามลบกับ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามแล้วก็บวกอะไรเข้าไปหมดเลยคะ บวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามอ่าอันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ตามโจทย์ ตัวส่วนก็เช่นเดียวกัน ตัวส่วนก็ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วยครูก็ดึง a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามออกมาเหมือนเดิม จากนี้ตัวนี้เป็น a ยกกำลังสองส่วนสาม บวกกับ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามและทุกตัวก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราดึงลบหนึ่งส่วนสามออกมาเราก็ต้องบวกหนึ่งส่วนสามเข้าไป จากนั้นเราก็มาดูว่าตัวไหนจะได้เป็นอะไรบ้างเอามาดูตัวแรก เหมือนกันไหม a ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามเหมือนกันเหมือนกันหารกันได้หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้ตัวเดิมนั่นคือการเหมือนที่เราพูดกันแบบว่าคือตัดออกนั่นเองนะคะมีอะไรอีกที่มันมีลักษณะเหมือนกันอ่ะอันนี้ ลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามได้ศูนย์ a ยกกำลังศูนย์เป็นหนึ่ง อันนี้ลบกันได้ศูนย์มีค่า a ยกกำลัง ศูนย์ได้หนึ่งนั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะมาบวกต่อว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ห้าส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสาม ห้าส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามกลายเป็นหกส่วนสาม หกส่วนสามหารกันได้ไหมคะหกส่วนสามหารกันได้ก็คือได้สองเพราะฉะนั้นบรรทัดถัดมาก็จะเหลือ a ยกกำลังสอง ลบกับ a ยกกำลังศูนย์ a ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง ต่อไปส่วนด้วยตัวถัดมานะคะ a ยกกำลังสองส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสาม สองส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษบวกกันเลยก็จะได้เป็นสามส่วนสาม สามส่วนสามมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็คือ a ยกกำลังหนึ่งหรือเราจะไม่เขียนก็ได้นะคะบวกกับอะไรบวกกับ a ยกกำลังศูนย์ a ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง ซึ่งเราพบว่าตัวเศษมันคือ a ยกกำลังสองลบหนึ่ง a ยกกำลังสองลบหนึ่งเนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบได้ซึ่งเราเรียกว่าเป็นผลต่างยกกำลังสองอ้าวยกกำลังสองยังไงมันเห็นยกกำลังสองแค่ตัว a ตัวเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วตรงหนึ่งเนี่ยมันแอบยกกำลังสองด้วยทีนี้มาดูสูตรผลต่างกำลังสองนะคะเขาบอกว่า a กำลังสองลบ b ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a ลบ b นะคะคูณกับ a บวก b ซึ่งในข้อนี้ a ของเราคือ a b ของเราคือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกตัวประกอบออกมาก็จะได้เป็น a ลบหนึ่งคูณกับ a บวกหนึ่ง ทั้งหมดหารด้วย a บวกหนึ่งซึ่งเราพบว่ามันมีอะไรเหมือนกันที่เราสามารถหารกันได้เพราะว่ามันมี a บวกหนึ่งเหมือนกันที่หารกันได้เพราะฉะนั้นพจน์นี้ทั้งหมดเลยเราตัดทอนออกมาแล้วสุดท้ายมันเหลือแค่อะไรคะมันเหลือแค่ a ลบหนึ่งแต่ a ลบหนึ่งของเรามันคืออะไร a ของเรามันคือ หนึ่งบวก square root ห้าเราก็แทนค่าเข้าไปนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งบวก square root ห้า ลบกับหนึ่งลบหนึ่งก็คือลบตัวนี้เหมือนกันหนึ่งลบหนึ่ง กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นมันเหลือใครตัวเดียวมันเหลือ root ห้าตัวเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ square root ห้าเป็นคำตอบสุดท้ายซึ่งพบว่าก็มีอยู่ในตัวเลือกเช่นเดียวกันอยู่ในตัวเลือกข้อที่สองนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับ part แรกนะคะของ เรื่องเลขยกกำลังก็จะเป็นข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะหากนักเรียนสงสัยในจุดไหนนะคะสามารถสอบถามคุณครูได้ เพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็ ยังไงก็ดูตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook หรือว่าทางใน YouTube หรือว่าใน Google Classroom นะคะ แล้วไว้เจอกันใน part ที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ